คือนกงามจ้ะ นกงามตลอด หืม ไปทำไม ไปเอามาเพียน้ำแน่
เอาพอเราเบิ่งเอาไปมันสิบัด
ฝนคือสิตกเหรอ ข่อยละวันฟ้าฮ้อง จะขายบ่
โอ้ ข้อยได้อยู่นี่หกใบอยู่นี่ละ
หมาไก่แตก เอา แตกแล้ว นี่ปะนอนเฉย ขอโชคขอลาภจ้า ไปเบิ่งถ้าแม่นตะเกาอยู่หางประทัดเพิ่นตั๊ว โอ้ย ขอโชคขอลาภจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นเป็นมื้อวันโชควันหมานจ้ะพี่น้อง ขอโชคขอลาภกัน ว่าหั้นบ่ได้เว้า เพราะว่าเพิ่นกำลังสวดกำลังหยังอยู่ คนมากหน้าหลายตา งวดว่าหั้นเพิ่นได้คักค่ะ อยู่วัดโพธิ์ หัวบึงสว่างบ้านจีดจ้าพี่น้อง วัดหัวบึงสว่าง
93 อ้าว ตัว
อันไหนก็
นั่น 93 แม่นบ่ลงหั่น
เนี่ย
มี 37 บ่ล่ะ
มีอยู่ที่แม่ นี่ เหรียญเดียว
จักใบล่ะลูก
สองใบแม่ เหรียญเดียวนี่ละ
จักบาทนั่น
สองซาว มื้ออื่นก็หมานแล้ว หมานไผหมานมัน 12 ล้านเอาโลด เพิ่นคือเฮ็ดงามคักแท้เนาะ
งามแต่ก่อนสูบ่เห็นติ
โอ้ย บ่ข่อยบ่ฮู้จักเด้ บ่ข่อยก็ฮู้เด้นี่แม่
บักนิ่งมา
ปานว่าบ้านไกล
บักนิ่งมาผู้เดียวเขาเอาจนว่า
ว้าย บ่ข่อยบ่ฮู้จัก บ่ข่อยเพิ่งก็ฮู้นี่
เจ้าลงเฟซก็ดอสู้ไป
บ่ บ่ บ่ข่อยฮอดบ่เห็นหยังอย่าว่า บ่ข่อยก็ฮู้จักนี่
ลงเฟซมันก็บ่ได้เห็นทุกคนเด้อ คัน
คันผู้บ่เป็นนั่น
มันบ่ส่งกันมาแม่แม่
รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 4
อุ้ย
93 เลขธูป 67 คว่ำหน้า ออกแน่ สาธุ
เออ ได้ละ มันก็แปลไปได้เบิดนั่นล่ะ ดวงไผดวงมันเด้อ
ขอบคุณญาติโยมทั้งหลาย